เรียนคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่าน ดิฉันรู้สึกมีความยินดีและเป็นเกียรติ ที่ได้มาร่วมในพิธีเปิดงานเทศกาลอาหารดีศรีสำโรง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่าเทศบาลตำบลศรีสำโรงได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวในท้องถิ่น และการส่งเสริมอาชีพของผู้ประกอบการค้าอาหาร ซึ่งถือเป็นแนวทางหนึ่งที่สอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ที่มุ่งส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพและรายได้เพิ่มขึ้นในภาวะที่ประเทศ เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ อีกทั้งยังมุ่งพัฒนามาตรฐานในด้านสุขาภิบาลอาหารอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ประกอบการค้าได้รับคำแนะนำที่เป็น ประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีพของตนเอง ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ส่งผลให้ประชาชนได้บริโภคอาหารที่สะอาดปลอดภัย และขอฝากพี่น้องประชาชนในเรื่องของการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมควบคุมเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วย ดิฉันขอให้ทุกท่าน มีความสุขและสนุกเพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆ ตลอดระยะเวลา ห้า วันที่ได้จัดงานเทศกาลอาหารดีศรีสำโรง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ ดิฉันขอขอบคุณหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน และพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่สนับสนุนและให้ความร่วมมือการจัดงานเทศกาลอาหารดีศรีสำโรง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในครั้งนี้ ดิฉันขออำนวยอวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ในทุกประการ และขอเปิด งานเทศกาลอาหารดีศรีสำโรง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บัดนี้
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะสำหรับพิธี